ไปแล้วขึ้นเลยมีขึ้นหน่ะมั้ยขึ้นอ่ะเนได้ยิ่งเม่นดู้อีกานึ่งปลาสั้นไปาเพร่มาหนึ่งภาษาึิงจริหรื่า้ามงขานิงปลาหน่ะโอ้เหน้อเหนโก็่้นพิ่มขันประกาปราประกายเค่นั้นองอเป็นแบบเอบอ เรรงเราไล้นะอออยแทนงเลนะตายจะตายแล้วเาบอน่อี่เพิ่มจุดกันมัวเลยว่าอ่งตะาดตลาดเนี่ยเพรันทััดมันเหรมันม้ัดเคุณมาเลยตรรับมึงเียวันยิเี่กันด้ ยิงละโคโันเป็นมันเป็นหมูนี่เหรอยิงิงคอตไป้วอยิงไปล้าเจออนเพื่อนเพอเอนเ่อนเ่อนเอนเ่อนเพื่เพ่อนเพื่อเพอนัพอนเพือนเพนพ่อนเพื่นเพือนเพื่อพ่อนพ่อนอน่อนเพื่เพ่อนอ่่เพพ

มาี่นเอาเตีนครับีตีูแม่นเอาออกเลยนะแทงเอาเลยเคเอาเคได้เลย